สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนรู้หน่วยประเพณีอุ้มพระดำน้ำกันค่ะนะคะ ประเพณีอุ้มพระดำน้ำนะคะ เป็นประเพณีของชาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ เป็นประเพณีที่มีหนึ่งเดียวในโลกคือมีที่จังหวัดเพชรบูรณ์แห่งเดียวเท่านั้นนะคะ จัดขึ้นเพื่อความเป็นสิริมงคลของชาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ในปีนี้นะคะจะจัดขึ้นในวันที่ ห้าถึงหก ตุลาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ นักเรียนนะคะก็สามารถชมไลฟ์สดอยู่ที่บ้านได้นะคะ และถ้าหากจะมานะคะ ก็ หากจะมาชมต้องสวมหน้ากากอนามัย แล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆแล้วก็รักษาระยะห่างด้วยนะคะ ค่ะในวันนี้นะคะ คุณครูประยูนนะคะ จะให้คุณครูเปิ้ล คุณครูใบตอง คุณครูผึ้งนะคะ มาเต้นประกอบจังหวะเพลงอุ้มพระดำน้ำนะคะ เพลงก็จะขึ้นต้นด้วยมาเที่ยวกันสักปีใช่ไหมคะเด็กๆดูแล้วก็ตั้งใจฟังนะคะ ลุกขึ้นนะคะ แล้วก็ทำท่าทางประกอบไปพร้อมกับคุณครูเปิ้ล คุณครูผึ้ง คุณครูใบตองนะคะ ค่ะ เชิญรับชมรับฟังและทำตามได้เลยนะคะ
มาเที่ยวกันสักปีเป็นประเพณีหนึ่งเดียวในโลก อุ้มพระดำน้ำนำโชคทั่วทั้งโลกมีอยู่เพียงแห่งเดียวทั่วทั้งโลกมีอยู่เพียงแห่งเดียว เมืองเพชรบูรณ์เจิดจำรูนเรื่องลือระบือไกล เดือนสิบเรามารวมใจ ของพี่น้องไทยพร้อมใจกันทุกปี ห้าวันที่จัดงานมีเทศกาลอาหารอย่างดี ขบวนแห่ตามประเพณีทุกวันนั้นมีแสงสีมาแสดง วันศาสตร์ไทยพวกฝีพายชิงชัยประลองพายเรือทวนน้ำชื่อกองพายเรือทวนน้ำชื่อกองมาประลองไปชิงชัยกันมาประล ลองไปชิงชัยกัน ขอเชิญมาร่วมงานสืบทอดตำนานที่เล่าขานกันมา พระพุทธมหาธรรมราชายิ่งใหญ่ล้ำค่าหนึ่งปีมีครั้งเดียว วันสาหไทยพวกฝีพายชิงชัยประลองพายเรือทวนน้ำชื่อกองพายเรือทวนน้ำชื่อกองมาประลองไปชิงชัยกันมาประลองไปชิงชัยกัน ขอเชิญมาร่วมงานสืบทอดตำนานที่เล่าขานกันมา พระพุทธมหาธรรมราชายิ่งใหญ่ล้ำค่าหนึ่งปีมีครั้งเดียว มาเที่ยวกันสักปีเป็นประเพณีหนึ่งเดียวในโลก อุ้มพระดำน้ำนำโชคทั่วทั้งโลกมีอยู่เพียงแห่งเดียวทั่วทั้งโลกมีอยู่เพียงแห่งเดียว
กิจกรรมต่อไปค่ะเด็กๆ เรามาทำใบงานกันค่ะ เป็นใบงานแบบเสริมประสบการณ์ หน่วยประเพณีอุ้มพระดำน้ำนะคะ ตรงนี้นะคะให้เด็กๆนะคะ เขียนชื่อของตัวเองนะคะ ผู้ชายก็จะเป็นเด็กชาย ผู้หญิงก็จะเป็นเด็กหญิงนะคะ ชั้นอนุบาลปีที่สองทับหกนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ คุณครูได้ปั๊มให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูกันค่ะว่า ใบงานเขาให้ทำอะไร คุณครูเด็กๆนะคะ สนทนาเกี่ยวกับการจัดประเพณีอุ้มพระดำน้ำ นับจำนวนคนในภาพ กากบาททับตัวเลขแล้วระบายสีภาพให้สวยงาม เด็กๆสังเกตภาพสิคะว่า มีใครบ้างเอ่ย ตรงนี้นะคะก็น่าจะเป็นคุณแม่ คุณพ่อ แล้วก็ เด็กผู้ชายนะคะ พ่อแม่ลูกนะคะ ไปเที่ยวงานประเพณีอุ้มพระดำน้ำของจังหวัดเพชรบูรณ์ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น เครื่องเล่นนะคะ ชิงช้าสวรรค์นะคะเด็กๆ ต่อไปให้เด็กๆนะคะ นับจำนวน คนในภาพว่ามีกี่คนคะเด็กๆหนึ่ง สอง สามเก่งมากค่ะเด็กๆมาดูตัวเลขกันค่ะเลขสามอยู่ตรงไหนนะ หนึ่งสอง สาม เลขนี้เลขอะไรคะสี่ ห้า เลขสามอยู่ตรงนี้แล้วก็ กากบาททับไปได้เลย และส่วนภาพนะคะคุณครูผึ้งนะคะก็ได้ระบายสีไว้รอเด็กๆแล้วนะคะเด็กๆอย่าลืมระบายสีภาพให้สวยงาม กว่าของคุณครูผึ้งเลยนะคะ ต่อไป ต่อไปใบงานที่สองนะคะแบบเสริมประสบการณ์เหมือนกันหน่วยประเพณีอุ้มพระดำน้ำนะคะ เด็กๆก็เขียนชื่อ ชั้นนะคะ สนทนาเกี่ยวกับภาพ ลากเส้นตัวอักษรตามรอยเส้นปะ แล้วระบายสีภาพให้สวยงาม ในภาพนะคะคุณครูผึ้งก็ได้ระบายสีไว้รอเด็กๆแล้วนะคะเพื่อความรวดเร็วนะคะ ภาพนี้เด็กๆสังเกตสิคะ เหมือนภาพที่คุณครูผึ้งนะคะ พาเด็กๆวาดไปเมื่อวานนั่นเอง เด็กๆนะคะก็อาจจะวาดเพิ่มเติมได้นะคะ ก็จะเป็น ดวงอาทิตย์ ก้อนเมฆ หรือว่าจะเป็นนก นะคะ เด็กก็เด็กๆก็ ระบายสีภาพให้สวยงามนะคะวาดอะไรเพิ่มเติมไปก็ระบายสีภาพให้สวยงามนะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆนะคะ มาดูตรงนี้ค่ะ อ่านตามคำตามคุณครูผึ้งนะคะ พระพุทธมหาธรรมราชา มีตัวอะไรบ้างนะเด็กๆมาดูสิคะ พอพานรอเรือสระอะ พอพานสระอุทอทหารทอธง มอม้า หอหีบสระอา ทอธงรอเรือสองตัวหรือรอหันนะคะเด็กๆมอม้า รอเรือสระอาชอช้างสระอาค่ะ อ่านว่าพระพุทธมหาธรรมราชาค่ะเด็กๆต่อไปนะคะเมื่อเรารู้จักคำแล้วนะคะก็ให้เด็กๆเขียนตามรอยเส้นปะเลย พอพานรอเรือสระอะ พอพาน สระอุ ทอทหาร ทอธง มอม้า หอหีบ สระอา ทอธง รอเรือ รอเรือ มอม้า รอเรือ สระอา ชอช้าง สระอา อ่านว่า พระพุทธมหาธรรมราชา เก่งมากๆค่ะเด็กๆ อย่าลืมระบายสีภาพด้วยนะคะ
ค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะสนุกไหมคะทำใบงานกับคุณครูใบตองกับคุณครูผึ้งนะคะก็สัปดาห์นี้นะคะเราเรียนรู้ประเพณีอุ้มพระดำน้ำนะคะพระพุทธรูปนะคะที่ใช้ในการ ประกอบกิจกรรมประเพณีอุ้มพระดำน้ำชื่ออะไรคะชื่อพระพุทธรูปอะไรคะ พระพุทธมหาธรรมราชานะคะคนที่จะเป็นคนอัญเชิญนะคะพระพุทธมหาธรรมราชาไปดำน้ำคือใครเอ่ยคือผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์คนปัจจุบันนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอให้เด็กๆนะคะอยู่บ้านอย่างมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย